สวัสดีครับผมสำหรับในหัวข้อนี้นะครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกับตัว Fastify นะครับ Fastify นี่เป็นเว็บ framework นะครับสำหรับตัว Node.js นะครับก็จะคล้ายๆกับตัว Express.js นะครับผม ซึ่งตัว Fastify เองเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของความเร็วนะครับคือความเร็วเรื่องของ performance นะครับในการทำงานของตัวเว็บ framework นะครับซึ่งเขาเคลมว่าตัวนี้นะครับเร็วกว่าตัว Express.js นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราเรามาดูตัว benchmark กันนะครับว่าตัว Fastify มันเร็วกว่า framework ตัวอื่นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือตัวที่เขาทำออกมาให้เราดูว่ามันมีความเร็วต่างกันขนาดไหนของแต่ละของ framework แต่ละตัวนะครับเมื่อเทียบกับ Fastify นะครับผมคือตัวนี้นะครับ เราก็ลองเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่ามันมีมันใช่หรือเปล่านะครับเขาเขาจะมีตัวอย่างโค้ดให้ด้วยนะครับ ว่าโค้ดที่เขาใช้ในการ run test เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัว framework Fastify ของเราเนี่ยถ้าดูตามนี้นะก็จะมี request per sec เนี่ยดีกว่านะครับดีกว่าตัว Express ที่ที่ใช้กันทั่วไปนะครับตัวนี้นะครับประมาณนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับดังนั้น Fastify ก็เลยเป็นที่เริ่มเป็นที่นิยมกันมากขึ้นนะครับในการเอามาทำตัว เอ พี ไอ นะครับเนื่องจากมีความเร็วในการ response นะครับ response ที่ที่มันเร็วกว่านะครับ request per sec นี่เร็วกว่านะครับประมาณนี้นะครับ อีกข้อดีอย่างหนึ่งของตัว Fastify นะครับก็คือเรื่องของตัวนี้ครับ ecosystem นะครับ plugin เนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ core plugin นี่ สามสิบแปด ตัวนะครับ ที่เป็น community plugin ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปด รายการ อันนี้ที่เขา list มาให้นะครับ ตัวนี้อันนี้เยอะมากนะครับ ก็คือพร้อมใช้กับตัว plugin Fastify เลยนะครับ อันนี้คือคล้ายเป็น official ของเขานะครับตัวนี้ plugin ของเขา official ก็มีอยู่ สามสิบแปดนะครับ community ก็มี หนึ่งร้อยแปด ประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปไล่ดูแต่ละตัวกันนะครับ ว่าเราจะใช้อะไรตัวไหนบ้างนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็นะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับในหลักสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นการในในเรื่องของการทำพื้นฐานการใช้งานตัว Fastify นะครับ โดยรูปแบบที่เราเขียนก็คือเป็นเรื่องของตัว TypeScript นะครับ เราไปดูที่ document นะครับ document ตัว Fastify เองเนี่ยมันคู่มือก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ไปไล่ดูได้นะครับ แต่ที่เราจะเน้นก็คือในเรื่องของการ support ในเรื่องของตัว TypeScript คือตัวนี้นะครับตัวนี้ลองกดเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ การตั้งแต่เรื่องของการสร้างโปรเจกต์การสร้างโปรเจกต์ step หนึ่งทำยังไงสองสามทำยังไงประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวโปรเจกต์ของเราเนี่ยรองรับตัว TypeScript ได้นะตัวนี้ คือมันไม่ได้มี template สำเร็จรูปนะครับ ไม่มีตัว CRUD C L I ที่ใช้ในการ generate พวก routing พวก controller อะไรพวกนี้มันไม่มีนะครับ เราต้องสร้างเองทั้งหมดเลยนะครับผม ก็อันนี้ก็step ในการสร้างนะก็เริ่มด้วย init ตัว project load J S ขึ้นมา แล้วก็ติดตั้งแพ็กเกจ Fastify แล้วก็ติดตั้ง typing มานี้ เดี๋ยวเราค่อยทำกันนะครับในตัว step ต่อไปนะครับ แต่ให้ดูในส่วนของรายละเอียดตัวการรับการรองรับตัว TypeScript ของเขาก่อนนะครับ ประมาณนี้ คู่มือก็เยอะเลยครับคู่มือเขามีเยอะมากนะประมาณนี้ อ่าโอเคนะครับสำหรับใน